ปลดล็อกความลับของการวิเคราะห์บทประพันธ์ และเสริมสร้างทักษะการอ่านอย่างลึกซึ้งทำให้วรรณคดีที่ดูยากกลายเป็นเรื่องสนุกและเข้าใจง่าย เปิดประตูสู่โลกแห่งจินตนาการ ร่วมผจญภัยแสนตื่นเต้นไปกับการสอนภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องราชาธิราช ตอนสมิงพระรามอาสา โดยใช้กระบวนการเรียนการสอน Pre While Post Reading ครูเตรียมการสอนได้ง่าย ด้วยแผนการจัดการเรียนรู้และคู่มือครู คู่หูช่วยครู สอนได้แบบมือโปร ลงลึกรายชั่วโมง แบบหน้าต่อหน้า เปิดประตูสู่บทเรียน ด้วยการชวนนักเรียนสำรวจความรู้เดิม โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน จากแผนการจัดการเรียนรู้ เริ่มสอน ในขั้น Pre-Reading ปลุกพลังความคิดก่อนดำดิ่งสู่เนื้อหา ให้นักเรียนร่วมกันสำรวจและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาจากหนังสือเรียนหรืออีบุ๊ก พร้อมออกมานำเสนอไอเดียหน้าชั้นเรียน While Reading ชวนนักเรียนถอดรหัสวรรณกรรม ขั้นตอนนี้คุณครูจะแบ่งบทประพันธ์ออกเป็นส่วนๆ แล้วมอบหมายให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ร่วมกันสำรวจและวิเคราะห์อย่างละเอียด จากนั้นบันทึกสิ่งที่ค้นพบลงในใบกิจกรรม Post Reading เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้วรรณกรรม ให้แต่ละกลุ่มสวมบทบาทนักวิเคราะห์วรรณกรรม โชว์ศักยภาพในการถ่ายทอดความรู้ และมุมมองเชิงลึกจากบทประพันธ์ที่ได้ศึกษา จากนั้นทดสอบและท้าทายความรู้ความเข้าใจ ด้วยเกมสุดหรรษาใน Smart PowerPoint ขั้นสรุปเชื่อมโยงความรู้สู่ปลายทาง ด้วยการสรุปเพื่อทบทวนสาระสำคัญแบบกระชับฉบับดิจิทัล ครูสังเกตและประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนผ่านเครื่องมือชั้นเลิศจากแผนการสอน ทั้งแบบประเมินสมรรถนะและแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ร่วมสื่อสนับสนุนการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ คู่มือครู ข้อสอบ Smart PowerPoint ทั้งหมดนี้คุณครูสามารถเข้าถึงได้ที่ www.aksorn.com/download รับชมรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติม www.aksorn.com หรือ Line Official ครูมัธยม